สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของคุณปีเตอร์นะครับ จากช่อง ยูทูบ Thailand Bound เขาได้เล่าเกี่ยวกับชีวิตของเขา และเลือกเกษียณที่ประเทศไทย คุณปีเตอร์นะครับ เริ่มต้นชีวิตในประเทศไทย ด้วยการมาทำงานโรงแรม แต่สุดท้ายได้เลือกที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณที่นี่ เขาได้เล่าถึงความเปลี่ยนแปลง และประสบการณ์ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ในดินแดนที่เรียกว่าบ้านใหม่ของเขานะครับ ในขณะที่นั่งอยู่ในสวนอันเงียบสงบ แม้อากาศจะร้อน เขาได้พบกับมุมเงียบๆที่เหมาะสำหรับการเล่าเรื่องราวชีวิต แม้จะมีเสียงรบกวนจากคนที่เดินผ่านไปมา แต่เขายังคงถ่ายทอดความคิดของเขาได้อย่างสบายๆ คุณปีเตอร์เล่าถึงเส้นทางชีวิตที่เริ่มต้นจากการทำงานในวงการโรงแรม ทั้งในและต่างประเทศ จนถึงการตัดสินใจย้ายมาอยู่ประเทศไทยอย่างถาวร เขากล่าวถึงความยากลำบากในการปรับตัวในช่วงแรก โดยเฉพาะการใช้ชีวิตในโรงแรมด้วยกระเป๋าเพียงใบเดียว ก่อนจะหาที่พักถาวรในกรุงเทพ แม้ว่าในช่วงแรกจะรู้สึกโดดเดี่ยวจากการเปลี่ยนแปลงฉับพลันจากชีวิตครอบครัว แต่เขาก็เริ่มปรับตัวและพบกับมิตรภาพใหม่ๆ คุณปีเตอร์ยังได้พูดถึงอุปสรรคที่พบเจอเช่น ความยากลำบากในการใช้ภาษาไทย แม้จะสามารถพูดคุยในสถานการณ์ทั่วไปได้ แต่บางครั้งเมื่อต้องจัดการเลือกเอกสารหรือธุรกรรมที่ซับซ้อน ภาษาไทยกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องฝึกเพิ่มเติม เขาเล่าด้วยความภาคภูมิใจถึงความพยายามที่จะเรียนรู้ตัวอักษรไทย และพัฒนาทักษะการพูดอย่างต่อเนื่อง แม้จะยอมรับว่าการเรียนรู้ภาษาไทยในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องง่าย อากาศร้อนและความชื้นในประเทศไทยยังคงเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เขาต้องปรับตัว คุณปีเตอร์เล่าถึงความยากลำบากในการแต่งตัวให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ แต่ยังคงต้องรักษาความเรียบร้อยในชีวิตประจำวัน ในช่วงนี้เขาเลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ลดการดื่มสุรา เลิกบุหรี่ และใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น เขาเล่าว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ช่วยให้เขามีชีวิตที่สดใสและสุขภาพดีขึ้น คุณปีเตอร์ยังพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างชีวิตในประเทศไทย และในประเทศบ้านเกิดของเขาอย่างประเทศอังกฤษ ในขณะที่ประเทศไทยมีความสงบสุข และผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ในประเทศบ้านเกิดของเขากลับเต็มไปด้วยความเครียดและปัญหาสังคม เขาได้เล่าถึงความประทับใจต่อคนไทยที่มีมารยาท และไม่ก่อความขัดแย้งในที่สาธารณะ ซึ่งแตกต่างจากประสบการณ์ที่เขาพบในยุโรป นอกจากนี้คุณปีเตอร์ยังใช้เวลาในการท่องเที่ยวในประเทศไทย เขาเล่าถึงความสุขที่ได้เดินทางไปยังหัวหิน ชะอำ บางแสนและพัทยา เพื่อสัมผัสธรรมชาติ และชายหาดที่สวยงาม รวมถึงสนุกกับอาหารท้องถิ่น การเดินทางเหล่านี้ช่วยเติมเต็มชีวิตของเขาในช่วงวัยเกษียณ และมอบโอกาสให้เขาได้สำรวจวัฒนธรรมและสถานที่ใหม่ๆ ในช่วงท้ายคุณปีเตอร์ได้บอกถึงความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพในวัยเกษียณ แม้ในปัจจุบันเขาจะมีสุขภาพที่ดี แต่เขาก็ยังใส่ใจถึงการดูแลสุขภาพในระยะยาว เขาหวังที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพในประเทศไทย โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมตัวและการวางแผนชีวิต สุดท้ายคุณปีเตอร์แสดงความขอบคุณต่อผู้ติดตามช่อง YouTube ของเขาที่สนับสนุนและติดตามเรื่องราวของเขา เขาหวังว่าจะได้แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตในประเทศไทยต่อไป และเปิดรับคำถามหรือคำแนะนำจากผู้ชม เพื่อช่วยให้คนอื่นๆที่สนใจย้ายมาอยู่ที่นี่ ได้รับข้อมูลและคำแนะนำที่มีประโยชน์ การที่ชาวต่างชาตินะครับ เลือกมาเกษียณในประเทศไทย เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แสดงถึงเสน่ห์เฉพาะตัวของประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพที่เหมาะสม สภาพอากาศที่อบอุ่น วัฒนธรรมที่หลากหลาย และความเป็นมิตรของผู้คน ซึ่งล้วนดึงดูดใจ ผู้ที่มองหาชีวิตในวัยเกษียณที่ผ่อนคลาย อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ย่อมมีความท้าทาย โดยเฉพาะในเรื่องของภาษา วัฒนธรรมที่แตกต่าง และระบบจัดการเอกสารที่อาจจะซับซ้อนสำหรับชาวต่างชาติ แต่คนที่สามารถปรับตัวได้มักได้รับประสบการณ์ที่น่าจดจำ และโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ชาวต่างชาติที่มาเกษียณในประเทศไทย มักมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่คนไทยเองอาจมองไม่เห็น เช่น ความสงบสุขในวิถีชีวิต ความอบอุ่นของคนในชุมชน และโอกาสที่จะสัมผัสธรรมชาติ หรือวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นสำคัญก็คือ ประเทศไทยควรให้การสนับสนุน และสร้างระบบที่เอื้อต่อการอยู่ของชาวต่างชาติในระยะยาว เช่นการทำให้กระบวนการขอวีซ่าหรือทำธุรกรรมง่ายขึ้น เพราะกลุ่มคนเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ยังส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นและเป็นมิตรสำหรับผู้คนจากทั่วโลก ในช่องความคิดเห็นนะครับ หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยหรือกำลังจะย้ายมา หลายคนบอกว่าชอบชีวิตในไทยมากกว่าในอังกฤษหรือที่อื่นๆ เพราะค่าใช้จ่ายไม่สูง และบรรยากาศสงบดี บางคนก็กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับประกันสุขภาพ หรือเรื่องสุขภาพในไทย แต่ยังคงรู้สึกพอใจที่ได้ใช้ชีวิตในไทย บางคนรักวัฒนธรรมไทยและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย โดยมีคนบอกว่าคิดถึงครอบครัวและเพื่อน แต่ก็รู้สึกดีและมีความสุขมากในประเทศไทย รวมถึงบางคนที่มองหาความสงบ หลีกเลี่ยงจากบาร์และชีวิตกลางคืน ครับผม เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดีกว่าครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เราไปเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ท่านแรกนะครับ ท่านนี้ได้กล่าวว่า ฉันจะติดต่อคุณได้อย่างไร ฉันกำลังวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่น มีใครรู้จักกลุ่มคนต่างชาติที่สามารถติดต่อได้บ้าง ความคิดเห็นถัดมาครับ หลังจาก ยี่สิบ ปี ความจริงของฉันก็คือ ประเทศไทยคือลูกศรสวรรค์ของฉัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันจะไม่กลับไปลอนดอน ถ้าฉันอาศัยอยู่ที่นั่น ไม่มีอุปสรรคด้านภาษา แต่โชคร้ายที่ฉันติดอยู่ในที่แย่ๆ ในลอนดอนตอนเหนือ ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณ ฉันชื่นชอบมันมาก คุณช่วยบอกขั้นตอนในการเกษียณอายุในประเทศไทยได้ไหม ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐ ขอบคุณ ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันกำลังอยู่ในขั้นตอนการขายแฟลตในลอนดอน เพื่อไปอยู่ที่ประเทศไทย เคยไปที่นั่นหลายครั้ง กำลังเตรียมตัวที่จะทำคอร์สการสอนภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะมีรายได้ อายุ ห้าสิบสาม ปี มีพื้นฐานทางการพยาบาลมามากกว่า สามสิบ ปี แต่ก็ไม่เหมือนเดิม กำลังทำวิจัยและตรวจสอบให้แน่ใจว่า สามารถเก็บออมพอสำหรับค่าใช้จ่าย พร้อมรักษาจิตใจที่เปิดกว้าง นอกจากนี้ฉันยังชอบเอเชีย เคยไปสิงคโปร์และญี่ปุ่น ความคิดเห็นถัดมาครับ ความสำคัญอันดับหนึ่งของคุณคือสุขภาพของคุณ แต่บ่อยครั้ง ชายโสดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้ชีวิตไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ ประเทศไทยมีการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพสูง ซึ่งเป็นข้อดีใหญ่เมื่อเทียบกับประเทศอื่น เช่นฟิลิปปินส์ การหลีกเลี่ยงบาร์ก็เป็นเรื่องดี คุณควรหลีกเลี่ยงอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆและความรุนแรง ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ อายุ หกสิบ ปี และวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ประเทศไทยภายในปีนี้ ฉันกำลังสงสัยเกี่ยวกับการหาประกันสุขภาพที่ดี ความคิดเห็นต่อมาครับ ความจริงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอังกฤษทั้งแย่และแย่ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันมาจากโฮโนลูลูฮาวาย ใช่แล้ว ฮาวายคือสวรรค์ แต่คุณภาพชีวิตของฉัน ที่นี่ในประเทศไทย คือสิ่งที่ทำให้ฉันอยู่ที่นี่ ฉันไปเยือนเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน หลังจากเดินทางทั่วโลก และวางแผนจะย้ายไปอยู่ที่นี่ ซึ่งฉันก็ทำแล้ว ฉันได้รับสวัสดิการสังคม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นงบประมาณรายเดือนของฉันพอดี ฉันอาศัยที่ชายหาด คอนโดราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ค่าอาหาร สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และเหลือเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายอย่างอื่น ฉันรักคนไทยและวัฒนธรรมไทยของเขา ไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนใกล้ฉัน ฉันเคยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพและภูเก็ต ฉันมีอารมณ์ขันง่ายๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีควรมีทุกที่ ไม่กลับไปฮาวายมาห้าปีแล้ว และไม่คิดจะกลับไป ฉันอ่านและฟังคนที่ไม่แฮปปี้ที่นี่ และมีมุมมองด้านลบ คุณมาที่นี่ด้วยความสุขใช่ไหม หวังว่าอย่างนั้น และมันก็ขึ้นอยู่กับคุณที่จะปรับความสุขของตัวเอง ฉันทำมันแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อเก้าเดือนที่แล้ว และรู้สึกสบายมากที่นี่ อย่างไรก็ตาม ฉันคิดถึงเพื่อนและครอบครัวของฉัน บางครั้งรู้สึกเหมือนเป็นคนต่างด้าวที่นี่ แม้ว่าจะมีเพื่อนของภรรยาฉัน และคนไทยส่วนใหญ่ก็น่ารักมาก ความคิดเห็นต่อไปนะครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ท่านนี้ได้กล่าวไว้ค่อนข้างยาวนะครับ เขากล่าวไว้ว่า ฉันชื่นชม ทัศนคติของคุณต่อชีวิต และความคิดเห็นของคุณ ฉันอายุ สี่สิบเก้า มาจากเช็ก และเห็นด้วยอย่างยิ่งว่า สถานการณ์ทางสังคม และบรรยากาศในยุโรป และสหราชอาณาจักรนั้นมันแย่มาก แม้ในทางกลับกัน เพราะฉันเดินทางบ่อย โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เรียกว่าโลกที่สาม ฉันรู้ดีว่าสิ่งของที่เรามีในเช็กไม่สามารถหาได้ที่ไหนในโลกนี้ เกือบทุกอย่างฟรี โรงเรียน การดูแลสุขภาพ ระบบสังคม สวัสดิการต่างๆ และอาจจะเพราะเหตุนี้สังคมจึงแย่ลง เพราะมันไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งของที่มี และไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรในที่อื่นๆในโลก ในทางกลับกัน ฉันกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะตั้งรกรากในประเทศไทยสักระยะหนึ่ง เพราะด้านสังคมในเช็กและยุโรปทั้งหมดนั้นน่ากลัว และส่งผลกระทบต่อฉันในทุกๆวัน ฉันต้องการสนุกกับชีวิต ตราบใดที่สุขภาพของฉันยังพอทำได้ ฉันไม่เคยไปบาร์หรือคลับเลย ฉันกำลังมองหาพื้นที่สงบเงียบ บนชายทะเลและความสงบ ในอีกไม่กี่วัน ฉันจะบินไปกรุงเทพ และไปหัวหินและพื้นที่รอบๆอีกหลายสัปดาห์ เพื่อสำรวจตัวเลือกต่างๆ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทุกสิ่งที่นั่น รอคอยที่จะไปมาก ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณ ครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับลิงก์ต้นทาง ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ